ฝันว่าจับลูกไก่ ความหมายของลูกไก่คือการคิดไว้จะเป็นผลหรืองานในหน้าที่จะก้าวหน้าดีขึ้น ก่อนจะไปฟังทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นลูกไก่ ฝันว่าจับลูกไก่ ทำนายฝันว่าคุณไม่ควรที่จะเข้าไปรับอะไรใหม่ๆที่เสี่ยง ชีวิตราบเรียบจะมีความสุขอย่างต่อเนื่อง คุณมีเกณฑ์ได้รับลาภผลจากคนรัก ดวงด้านความรัก ทันทียังโสดยังไม่จะตกอยู่ในความสนใจของเพศตรงข้ามอย่างน้อยก็สองคน ขอให้วางตัวดีๆ คุณควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุด ชอบใครรักใครให้ลุยเลย เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวังสูง ดวงด้านการงานการเงิน คุณจะต้องวางแผนควบคุมรายรับรายจ่ายอย่างรอบคอบ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ดี ระวังใช้เงินเกินตัวหรือต้องเสียเงินเพราะคนรอบข้าง ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ทำให้จำต้องสละแผนการพักผ่อนอย่างกระทันหัน เลขนำโชค แปด ห้า สอง ห้า หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ฝันเห็นลูกไก่ออกจากไข่ ฝันว่าลูกไก่ออกจากไข่ ทำนายฝันว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องระวังในเรื่องของการหลอกลวงจากมิตรหน้าใหม่ที่เข้ามาสนิทสนมกับคุณ เร็วๆนี้ คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกล ระวังเรื่องความเครียดจะส่งผลกับสุขภาพ ดวงด้านความรัก คนที่คุณแอบชอบมักมีคนมารุมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาต้องแข่งขันช่วงชิง ทำคะแนนได้แล้ว คนที่มีคู่รักแล้ว ระวังจะมีคนต่างเพศเข้ามาทำท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ช่วงนี้คนรักของคุณมีอาการแอบงอน ให้อดทนและควรค่อยๆคุยกันดีๆ ดวงด้านการงานการเงิน ระวังการกระทำสิ่งมิชอบจากลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานที่ทำให้เราลำบากใจไปด้วย จะได้ข่าวดีเรื่องงานในอนาคต ถ้าจะย้ายงานหรือเปลี่ยนงาน หางานใหม่จะรู้ผลภายในเดือนนี้ หากเรียกร้องเก็บหนี้สินจากใคร ต้องใช้เวลานาน ต้องอดทนพอสมควร จึงสามารถเก็บได้หมด เลขนำโชค หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สี่ สาม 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 เพื่อนๆเคยฝันเห็นลูกไก่แบบไหน มาเล่าให้เราฟังกันบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ